'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรียนวิชาการศึกษาเป็นยังไงบ้างคะ ยากไหม มาสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเจอกันใน EP ที่ 2 แล้ว มาดูซิว่าในวิชาการศึกษาเพื่อเรียนรู้ของคุณครูธนพรนั้น ในสัปดาห์นี้คุณครูมีอะไรมาฝากค่ะ รอบๆโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์นั้นมีเขตชุมชนอะไรบ้างที่สำคัญนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันดับที่1เลยนะคะ เราจะพูดถึงทางด้าน ตะวันออกเฉียงเหนือของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์นั่นก็คือประตูที่1นะคะ ซึ่งติดอยู่กับหมู่บ้าน2หมู่บ้าน หมู่บ้านแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ เป็นหมู่บ้านที่สำคัญมาก และได้ก่อตั้งขึ้นมาก่อนที่โรงเรียนอนุราชจะก่อสร้างขึ้นมา หมู่บ้านอัญชลีนั้นนะคะ ได้ตั้งอยู่ในซอยนนทบุรี 42 นะคะ เป็นหมู่บ้านที่เป็นขนาดใหญ่ที่มีบ้านเรือนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ และมีประชากรอยู่ในหมู่บ้านนั้นก็เยอะเหมือนกันนะคะ หมู่บ้านนี้ตั้งขึ้นมานะคะ30 กว่าปี นะคะ อายุมากกว่าอนุราชแน่นะคะ เพราะอนุราชตั้งมาเมื่อปี 2534 นะคะ หมู่บ้านอัญชลีนั้นสร้างขึ้นมาก่อน นะคะ ต่อจากหมู่บ้านอัญชลีเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราเข้ามาจากซอยนนทบุรี 42 เข้ามาก็ต้องมาถึงหมู่บ้านอัญชลีก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินก็ได้ หรือว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถอะไรเข้ามาก็ได้ ก่อนจะถึงหน้าประตูโรงเรียนจะต้องผ่านอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะ จะต้องผ่านอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะ ก็คือหมู่บ้านตะวันนานั่นเอง หมู่บ้านตะวันนานั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ มีบ้าน ทาวน์เฮาส์นะคะ 2 ชั้น 3 ชั้น นะคะ แตกต่างกันไปอยู่คนละฟาก นะคะ ถนนก็กว้างอยู่เหมือนกัน ถ้านักเรียนคนใดบ้านอยู่แถวหมู่บ้านตะวันนาจะทราบนะคะ ว่าพอตกตอนเย็นแล้วเขาจะมีสนามเด็กเล่นให้ แล้วเราก็ไปเล่นตรงสนามเด็กเล่น หรือไม่ก็ขี่จักรยานเล่นหน้าบ้านนะคะ ก็จะ อยู่กันแบบ อบอุ่นนะคะ อยู่กันแบบเหมือนพี่เหมือนน้อง นะคะ ทีนี้ สองหมู่บ้านนี้บางครั้งผู้อาศัยก็ต้องใช้ทางผ่านทางอนุราชประสิทธิ์ นะคะ แต่ณเวลานี้เราขอปิด การผ่านทางอนุราชประสิทธิ์ก่อนนะคะ เพราะเราต้องนะคะ เราอยู่ในเหตุการณ์ แพร่ระบาดของโควิดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันนะคะเพื่อไม่ให้เชื้อนั้นลามเข้ามา หรือ เชื้อของเราทางเราออกไปข้างนอก นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราจะมารู้จัก เขตชุมชนนะคะที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือถึงทิศตะวันออกทั้งแถบเลยนะคะ เราจะมารู้จักกันแค่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูจะมีมาอีกนะคะคือสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องชุมชนที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของอนุราชประสิทธิ์มีอะไรบ้างและสำคัญอย่างไรกับโรงเรียนอนุราชบ้างนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ นะคะคุณครูธนพรหรือคุณครูกุ้งก็ขอลาไปก่อนนะคะสัปดาห์นี้ไม่มีการบ้านค่ะไม่ต้องกลัวนะคะให้นักเรียนเรียนรู้นะคะให้เรียนรู้รอบๆความรู้รอบๆโรงเรียนก่อน นะคะไม่ต้องห่วงเรื่องการบ้านการบ้านยังไม่มีจ้ะ นะคะ ในช่วงที่นักเรียนยังหยุดอยู่ที่บ้านยังเรียนออนไลน์อยู่นี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อย่าทิ้งแมส นะคะต้องใส่ตลอดนะคะนอกจากว่าถ้าเราอยู่ในบ้านอย่างนี้บ้านของเราอยู่อย่างนี้เราก็สามารถที่จะถอดได้ นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูธนพรไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอในสัปดาห์หน้า EP ที่3นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ